With you in the middle.
สวัสดีครับ ชื่อนุกกี้นะคะนั่นคือนุกกี้ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถทัวร์นั่นเอง แล้วก็กำลังจะไปค่ายนะ ค่าย English Camp นี่นะก็อยู่กับเพื่อนด้วยวันนี้ก็จะมา รีวิวสกุชชี่ 9 ชิ้นที่เอาไปค่ายนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูของผมกันเลย แล้วก็มีของคนนี้ด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นปังแผ่น RO Yama นะครับ เป็นปังแผ่น RO Yama แพ็กเกจด้วย นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อจริงๆของมันเลยดีกว่า นี่นะคะมันคือเนื้อจริงๆของมัน
สโลมาก ข้างในข้างของไม่ค่อย
กลิ่นกาแฟด้วย
ดมหน่อย หอม
หอมจริง ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแยมโรมิเนียนนะครับ แยมโรมิเนียนนะครับ นี่เลย
มาก
ตาเดียว อันนี้เป็นแยมโรมิเนียนตาเดียวนะครับ
ให้ดู
แท็ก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 
นี่แหละแกก็ทำ อะไรอ่ะ
แท็กนะครับ นี่ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโอลาฟดิสนีย์นะครับ เป็นของดิสนีย์สตอรี่ดิสนีย์สนุกดิสนีย์แลนด์ ก็จะเป็นรูปโอลาฟ บีบจากภายนอกดูไม่ slow แต่เราจะมาดูเนื้อจริงๆของมันเลย ภายในก็ไม่ slow มีลายเส้นด้วยลายเส้นลายเส้นลายเส้นมีลายเส้นลายเส้น กินเหมือนคุกกี้ เอ็งตรุงดุงคุกกี้เอ็งตรุงดุงค่ะ กุ้งเอ็งตรุงดุงไม่ใช่โอกิ้งอะไรนะอะไรที่เราชอบกินกันบ่อยๆคุกกี้อะไรนะ
กี้
กี้
กี้ S&P
คุกกี้ คุกกี้ S&P อะไรนะคุกกี้เนซาร่าคุกกี้กุ้งตรังตุง แล้วก็คุกกี้ยี่ห้อเลมแลม ไม่มีหรอก ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นซูชินะครับ นี่ เป็นซูชิของแท้ เป็นรูปไข่หวานนะ ซื้อมา390ดูจากภายนอกบีบไม่ slow แต่ดูจริงๆนะครับ slow เลย slow slow
แกก็ทำแล้วแกไปว่าฉัน
มันก็ slow อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งพี่กันเลย
แกรีวิวได้
อันนี้ก็จะเป็น ขออภัย ขาไก่อีลิแพ็กเกจนี้ให้ทุกคนเห็นด้วยนะครับแพ็กเกจ
แกตกลงใครรีวิว
นะ ขาไก่อีลิเกขอเก็บ แพ็กเกจก่อน ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อไปก็จะเป็น soft rope base เฮ้ย soft rope base มานี่ของ soft rope base แน่ๆ soft rope base ของแท้ slow มากๆ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย เป็นพีชจัมโบ้ไอบูมพีชจัมโบ้ไอบูมนะครับ
ไปบอกครูเลย
slow มากเลย นี่นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโดนัทคุมะ โดนัทคุมะโดนัทคุมะมีแท็กด้วย แท็กทำ แท็ก งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปเข้าค่ายภาษาอังกฤษกับคุณนุกกี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย